นี่ระระระดับไหนอะครับ
ระดับง่ายระดับง่าย
อ๋อโอเค
ง่ายก็บ้าแล้ว professional ค่ะ
มันมันไม่ได้ดูเวลาไงมันถ้ามันเล่นเฟซมาดูเวลามันเวลร้อยกว่านะ
โปรเฟสค่ะโปรเฟส
ง่ายครับง่ายโดนปั่นแล้วครับอย่าไปเชื่อมันครับ
สรุปสรุปสรุป เฟซครับ
สวย
อะไรนะครับ
สรุปมันง่ายไหมเนี่ย
ง่ายง่ายโอ้โห easy อ่ะ easy
ดูเวลาดิเวลาบนจอเดี๋ยวมันศูนย์ศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่ห้านาทีนะ
ไม่ไม่เกมมัน bug เฉยๆเมื่อกี้ผมก็เป็น
ไปเชื่อมัน
ง่ายมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย
แกงหม้อใหญ่เลย
ไปครับไปครับอย่าเสียเวลาครับ
Give us a sign.
ใจเย็นใจเย็นไม่รู้ใจเย็น
ไปรวมหรือไปแยก
ไปรวมอะ
ไม่รู้ว่าตามติดแล้ว
อย่าหมดโปรหมดโปรนะบอกเลย
สายเดียว <laughs> รีบอ่ะรีบนี่เรายังอยู่ตรงหน้าอยู่เลยยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยทำไมมาตรงนี้อ่ะนี่มันตรงกลางไม่ใช่หรือ
ก็ก็เช็คไงไม่ให้เช็คเหรอ
Give us a sign. Give us a sign.
เอออย่างนี้ก็ไปอ้วกเถอะ
เหมือนผีจะอยู่ข้างล่างอยู่แล้วปะไม่รู้อ่ะ
จริงเราควรดูกล้องวิดีโอก่อนนะ <laughs> เผื่อมี ghost orb ฉันว่าไม่ต้องวัดข้างในหรอกน่าจะวัดทางเดินเนี่ยแหละวะเราหรือมัน
บอลเนี่ยแหละ
อะไร
นึกว่าเพื่อนมันเล่น
ไม่ใช่ผมแล้ว
ชอบตอนนั้นอ่ะที่ผีเกิดในห้องน้ำอ่ะแล้วแอบในห้องน้ำตลอดเลยในโถส้วมอ่ะ
มันจริงๆมันไม่ได้เกิดในห้องน้ำไปพี่มันเกิดในห้องซักผ้าเว้ยผมเห็นเป็นตัวเลย
ถ้าไฟกระพริบบอกด้วยนะฉันตาไม่ค่อยดีอ่ะปกติปกติ
อ๋อพี่ถือโทโมสินะ เออแต่ก็ช่วยวัดด้วยดีกว่า
เฮ้ยไข่กลับผิด
ใครใครแยกไปคนเดียวอ่ะ ยังอยู่ปะน่ะหรือตายแล้ว
ตายแล้วหายไปแล้วหนึ่ง โดนผีแดกไปแล้ว
อะ
อ้าว
ตายแล้วแน่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มีชีวิตอยู่ไหม
หยุดก่อนขอเช็คหน่อย ก็ยังอยู่นี่หว่ายังอยู่ในห้อง เอาละโดนแดกแล้ว
ร้อยแท็ก มาใต้ดิน ชัวร์ถ้าทรงเนี่ย
ๆนี่มันแค่ฝั่งเดียวเอง
เออเชื่อผมใต้ดินชัวร์
กินกินเอาไม่เอาไข่แดงโอ
เนี่ยเอ็มเอฟเงียบเกิน
โออย่าเอาไข่แดงไปโดนนะเอาไข่ขาวโยนมานี่เลย
ฮัลโหลฮัลโหลปลอดภัยเปล่า
ปกติปกติ
เรียก เรียกไปชาติครึ่งแล้ว
ไว้บอกว่าแกะ ไม่นึกว่าโอจะแกะไง ห้องนี้อะไรอ่ะ
มูลเลดยังอยู่ปะเนี่ยมูลเลด บักมูนแม่
ตายแล้ว ตอบขนาดเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
กลับไปเล่นด่านธรรมดากันเถอะถ้าจบอันเนี้ย
พี่เหอะแม่งกลัว
กูไม่ได้กลัว
กลัว
นิ้วก้อยกูจะตะคริวแดกแล้วเนี่ยกดชิปเนี่ย
มึงจะกดทำไมอ่ะมันมึงไม่ต้องกดก็ได้ไม่มีอะไรอ่ะ คลิปอะไรทราย
โอ้
บักมูนอยู่ใสเนี่ย
ลงดิลงปะ
อืม
สิบเอ็ดตรงไหนสิบเอ็ดแวบ
อุ๊ปส์
ๆตรงทางเดินสิบเอ็ดนะ
ประตูเปิดเจอประตูเปิดข้างหน้าเลย
แถวเนี้ยสิบเอ็ด
เออนี่ไง เนี่ยเนี่ย
นู้นนู้นนู้นประตูเปิดห้องนู้น
เออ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 กำลังกำลังแป๊บหนึ่ง สิบสอง ปกตินะ
สิบสาม
แต่ตรง
ที่เราไปดูห้องนู้นน่ะห้องที่เปิดอ่ะ
สิบสามรัวๆเลย สิบสอง
โอเคแป๊บนึง
ใช่อะ เดี๋ยวลองดูห้องเปิดไหม
อ้าวสิบหกละสิบเอ็ดเออนี่สิบนี่ลบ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 ตรงนี้
อะไรกูว่าในนั้นแหละพี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละผมคิดอะไรใส่แล้วประตูมันเปิดเข้าเปล่าเข้าเปล่าในห้องอ่ะเข้าเปล่า
ลบลบลบ
เข้าไหมอะ
ไม่รู้ว่ากูว่า
โมีมีใครถืออะไรมาบ้างอะ อี เอ็ม เอฟ เหรอ
ไม่มี
ถือกล้องมา
Are you here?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 
ลบสิบเลยอะหนาวมากๆ
เจอห้องแล้วนะ
เมื่อกี้ลบสิบเอ็ดเลยอะ
ลบสิบ
ทำไมเรามาถูกกว่าชั้นใต้ดินจริงด้วย
Are you here?
Are you here?
คิดว่าตาทราย
What sign?
ปักมุ่นแม่เจอห้องแล้ว
ตายแล้วตายแล้วอักวุ่นตายแล้ว
เอาของมาก็ได้ปะ
Anybody in here?
โยนกล้องแอลมีอะไรไม่สำคัญโยนไว้เลยนะ
มันไม่มี โยนไปแล้ว
โอเค
เหลือไฟฉาย
ไป
ใจเย็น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 นะ
เฮ้ย มันแยกไม่ออกเลยนะว่าเพื่อนกดหรือมันกระพริบจริงอ่ะ
ต้องฟังเสียงพี่เสียงสวิตช์ดังอยู่เมื่อกี้
เพราะมันแบบ หรอ แยกยากมาก
พี่ต้องมาใช้ของเลเซอร์แล้วล่ะ
พี่ไม่เปิดพี่ไม่เปิดเสียงดังเว้ยพี่กลัวเกมนี้พี่เปิดเสียงเบา
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
อืม โหเพลงนี้น่ากลัวผีอีก
นี่ไงบักมูลหลุดไปแล้วนะ
โอ้มันหนีมันขี้เกียจเล่นกูถือไม้กางเขนกับอินฟราเรดนะแล้วก็ไฟฉาย
กลัว
ไม่เอาขาตั้งไปนะ
เดี๋ยวขอดูมีกล้องวงจรปิดปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนั้นอะ
พี่พี่ลองขาตั้งไปด้วยดิ
เฮ้ยมันตั้งได้มีมุมตั้งอยู่
ใช่เหรอ
เออ
มันจะตั้งยากกันดิเวลาแบบทิ้งของหนีผีอะ
อ่ะเราต้องวัดวัดดวง
ปะปะปะ
แป๊บนึงว่านึงดูกล้องวงจรปิดอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหรอ
อาริกาโตอ่ะเอออาริกาโต
อ๋อปะปะปะ ปะปะปะไอเหี้ยกระพริบนั้นอะ
เฮ้ย ไม่ใช่ละ
แต่ยังไม่ปิดประตู
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตืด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 ทิปด้วยค่ะเดินช้า
พี่ยังไม่ปลุกพี่เอ็มเหรอ
เดินเร็วๆหน่อยสิ เออว่ะลืมโทรให้หน่อยดิขี้เกียจอะ
กูเกี่ยวอะไร
เล่นอยู่ ตืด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 มึงก็กดคอให้กูหน่อยดิกูกลัวกูไม่หุบจอไปเด็ดขาด
กลัวพี่เอ็มเหรอไม่ได้กลัวผีอ่ะ
กลัวผีกลัวผี
น้องกลัวพี่เอ็ม
ตืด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 
ตืดตืด
มาริโอไป
ตืด ใช่ปะวะถูกปะเนี่ย
นี่ไงของ โอ้ fuck
เออ ตืดตืดตืด
ผีไอ้ผี
เฮ้ยเขียนหนังสือ
ว่างๆช่วยมาหลอกหน่อยเหงา
เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ freezing รอยนิ้วมือไปหารอยนิ้วมือ
หาอยู่ แอบ ซิงกันนะ
อี เอ็ม เอฟอีเมลเท่าไหร่ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่
สอง ถ่ายรูปยังอ่ะ
Show yourself. Show yourself.
ให้
Show yourself.
เฮ้ยกระพริบเหรอใครกระพริบ
ไม่
ฮ่า
Show yourself.
ขอตัดช้อยก่อนได้ปะ
Where are you? Where the fucking
มี freezing กับ Ghost Writing
กลัว
รอก่อน Demon Yuri Demon Yuri ขอดูตารางแป๊บ Demon ยูริ
มาดูตรงนี้เดี๋ยวก็แตกร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูให้กูก่อน ตอบวิทยุนะ Demon ตอบวิทยุยูริ ต้อง
Are you here?
Ghost Orb
Are you here?
เมื่อกี้ใครถือวิดีโอมากล้องวิดีโออะ
ผมไหม
Show yourself.
สองกล้องเนี่ยอยู่
วางยังอะอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ตีนเนี่ย
แล้วมันจะมองเห็นเห็นไอ้นั่นเหรอ
Show yourself.
ยังไม่ได้เข้าไปในห้องไง
เข้ามาไหม
โอเค
เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว เข้าไปเดี๋ยวเร็ว
เอาไปวางไว้บนโต๊ะหลังห้องมานี่มาไปกับพี่ตรงนี้ตรงนี้ วางไว้มุมโต๊ะนี่
ชอบ
วางไว้ตรงมุมโต๊ะ วางได้ปะไว้บนโต๊ะดิ
ได้ เอ้ยนี่ไง
โอเคไป
เหลืออีกตวงอะ
Show yourself.
ไอ้เหี้ยใครปิดประตูโอ๊ยอย่าปิดประตู
เอาไว้ตรงไหนอะ ไว้ตรงไหนอีกตวง
ตัวหนึ่งเหรอ
ตรงนี้ไหม
งั้นมุมนี้แอล
ฮะ ตรงนี้ดีกว่านี่นะชั้น
มุมนี้เลย
Show yourself.
อ่าได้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 
ชั้นสูงเออ
Show yourself.
แปะ
วางได้เหรอ
Show yourself.
ไหนไม่เห็นแปะเลย กดยังกดใช้ยัง
Show yourself.
โอเคปะ
Show yourself. Show yourself. Show yourself.
เหลือ Ghost Orb กับตอบวิทยุ
Show yourself. ปิดไฟด้วยปิดไฟ
ไหนไฟอ่ะ ปิดแล้วนี่
Show yourself.
ใช่ไหมปิดแล้วเนาะ
ดูว่า พยายามรักษาระยะห่าง
Show yourself.
เดี๋ยวเอามันมี
Do something.
quest อะไรบ้างนะอีเวนต์กับถ่ายผี
Do something.
Yes เฮ้ยเฮ้ยมามา
มามามา
เฮ้ยออกมาจากในห้องออกมาจากในห้องเฮีย
ถ่ายทันไหมเดี๋ยวลองขอยืนถ่ายก่อนแป๊บนึง ถ่ายไม่ทันนะ
Show yourself.
มาแล้วมา
โอ
Show
แล้ว
เคถอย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 ไปไปไป
yourself.
ถอยถอย ถ่ายรัวๆเลย
วิ่งอย่างเดียวนะ ห้ามเข้าห้องนะ ห้ามเข้าห้องนะ
โอเคกูหลงกูกลัวหลงอ่ะมาด้วยนะ
ตรงยาวนะ ตรงยาว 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 ตรงยาว
Fuck fuck fuck
อ่ะรัวๆแชะแชะรัวๆเลยอ่ะ
fuck Fuck Get out
เอ้กลัวเอ้กลัว
มาอย่างนี้ สรุปถ่ายไม่ติดไอ้ห่า
Get out bitch
ดูดีๆนะมีทางแยกนะมีทางแยกนะดูดี
โอเค โอเค ไปไปไประวังระวังชน ก้มก้มชิปชิป
นำครับ
L ชิปก้มชิป
เฮ้ย มีเสียงมันดังเรื่อยๆวะ
ๆตึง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 
ตุ้ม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 
ตึงกลัวกลัว กลัว
เกลียดเสียง
ตื้อดื้อดื้อเฮ้ยเงียบไปแล้ว เงียบไปแล้ว
ปะปะปะ
Fuck
ไปไหนอ่ะ
ไปไล่มันไง
ไปไหนไล่ทำไม
ไปไล่มันไง
กลับแล้วดิ
โป๊ะชึงโป๊ะ
กลับแล้ว
เราเหลืออะไรอ่ะ
ชึงโป๊ะ
เหลือวิทยุไม่ใช่หรอ
โป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะชึง
วิทยุกับ ghost orb ไม่ใช่หรอ
เอาเร็ว
กูถ่ายจนกล้องเต็มแล้วเนี่ยโยนกล้องทิ้งแป๊บ
กูทิ้งแล้ว
นี่ฮะ
โป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะชึง
เราจะกลับไปดูทำไมอ่ะ สรุปตาย
อืม
ปึงปึงปะโชปึงปึงปะโช
ไปดู ghost orb ไหม
เห็นไกล
เมื่อยแล้ว
Show yourself
ๆผีอ้วนเหรอ
ไปละเจอกัน ใช่
มาแอลขึ้น
ผีอ้วนใช่ไหม
Yeah
โป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะชึง ล่าท้าผีเรืองานแต่งลำวงหรือเหี้ยอะไรสักอย่าง
อุ๊ย
ใจเย็น
ยัง อย่าปิดใส่หน้า
แหมถ้าถ้ามีปืนสักกระบอกจะยิงขา
เออ เปิดทุกห้องไม่ได้ ถึงยังอ่ะฮัลโหล
โป๊ะโป๊ะชึงโป๊ะชึงโป๊ะชึง
เจอแล้ว
ชึงชึงโป๊ะ
อ่ะไปดูกล้อง อาจจะมี ghost orb เออ อีเวนต์ไม่ผ่าน
เอ้าทำไมอ่ะทำไมอีเวนต์ไม่ผ่านวะเจอเป็นตัวขนาดนั้น
Your team
ดู ghost orb ดู ghost orb
Ghost Event
ไฟมันจ้าซะเหลือเกิน
มันชิงจ้ายิ่งกว่าลีมอน อะไรวะ สรุปเอากล้องไปสามตัวเปิดแค่สองตัวเจริญละ
นั่นไง ตรงฉันไม่ได้เปิด <laughs>
ทีมงานครับ ผมให้ quest คุณครับ เอากล้องไปอีกสองตัวครับ ไปตั้งที่ห้องนั้นครับ
ไปไม่ถูก ไปไม่เป็นหลงทางโว้ยโว้ยไม่ไป
ลงบันไดไปก็เจอของ เดี๋ยวผมบอกตามทางให้
ไม่ไป
ผมนำทางให้ไปเลยครับ ทีมงาน
ไม่เอาก็ดูอย่างเงี้ยขี้เกียจไปแล้วเสียเวลามั่วๆไปเลย เฮ้ย
อะไรวะโหเกิน
เกลียดเดินมันเมื่อยอยู่เนาะ
ไม่ไม่เดินธรรมดาไม่ต้องวิ่ง
ไม่ไป
เฮ้ยต้องเป็นกูอีกแล้วสินะ
ไม่ต้องไป ก็บอกว่าตอบเลย
ตอบไปไร
ตอบอะไรตอบอะไร เออ
ก็ดูว่ามันมี ghost orb ไหมกับ
เอาเอา เอาตอบอะไรตอบอะไร
ดูว่ามันมี ghost หมายถึงว่าเดาว่า ghost orb หรือวิทยุเท่านั้นแหละ ฉันเดาว่าวิทยุ
ก็ยังไม่ได้คุยกับคนเดียวในห้องไง
ตอบ ghost orb ไปเลยแล้วกันแล้วกัน
ฉันตอบ demon
ยูเรีย
ตอบยูเลียเหมือนกัน
อ่ะไปแล้วนะ
จัดไป
เกียมเกิน
เฮ้
คุณเกียร์ทำไมคุณขี้เกียจขนาดนี้
เฮ้ Demon demon
Welcome back.
อยู่กันได้
I've got some jobs ready for you.
วิยูเรจริงด้วยอ่ะ
วา ยวายมั่วมึงก็ไปแค่นั้นน่ะ
อุ้ย
โอ้สองร้อยห้าเลยเหรอ โอเค แทบไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม